โอ้โห มันกลายเป็นภาพตำนานไปแล้วนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ โรนัลโด้กับเลโอเนลเมสซี่ครับถ่ายโฆษณาร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับตามภาพนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกมากๆนะ โรนัลโด้แล้วก็เลโอเนลเมสซี่ครับสองแข้งซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเนี่ยสร้างความฮือฮาโปรโมทสินค้าร่วมกันเป็นครั้งแรก ในภาพโฆษณาของหลุยส์วิตตองครับที่กำลังนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่ เราต้องบอกว่าโรนัลโดแล้วก็เมสซี่เนี่ยต่างพร้อมใจกันโพสต์อินสตาแกรมหรือว่า ไอ จี ครับเป็นภาพทั้งคู่เนี่ยกำลังนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่บนกระเป๋าเดินทางหลุยส์วิตตองครับแบรนด์เนมระดับโลกนะครับ ถือเป็นภาพในตำนานที่สองซูเปอร์สตาร์แห่งยุคได้ชื่อว่าเป็นคู่แข่งกันมาตลอดกาลตกลงทำงานร่วมกันในการโปรโมทสินค้าเป็นครั้งแรก ทั้งคู่เนี่ยเป็นสุดยอดนักเตะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาหลังจากเมสซี่ผงาดคว้าบัลลงดอร์มาครองได้เจ็ดสมัยแล้วก็โรนัลโดเนี่ยทำได้ห้าสมัย ทั้งคู่เนี่ยมักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกันอยู่เสมอและไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ว่าใครเก่งกว่าใคร โอ้โห ถ่ายภาพด้วยกันเป็นครั้งแรกเล่นหมากรุกด้วยกันอยู่บนกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะครับ ตามภาพนี้เลยทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับภาพนี้ของสองซุปเปอร์สตาร์แห่งยุคคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม